จับได้นกกระสาครับพี่น้อง ปล่อยไปแล้วครับ
มันจะไปที่
บินได้หรือเปล่าไม่รู้ ปีกหักด้วยนะ
อ๋อ มันจะลงไปแล้ว
เออ มันลงไป เพราะมันชอบน้ำ ช่วยชีวิตมันแล้วก็ให้มันไป
สติ
ตามชีวิตของนก ปล่อยไปแล้วนะ โชคดีนะครับ โชคดีเด้อ นกกระสา แล้วอย่าไปจิกมั่วอีกนะ เองอะ จิกให้ดูซะบ้าง จิกให้ดูเด้อ โชคดี โชคดี โชคดีเด้อ ดูแลตัวเองด้วยนะ ปีกหักนิดนึงนะเองก็รักษาเอง ข้าช่วยได้แค่นี้แหละนะ โชคดี โชคดี